วีซ่าไทย สิบ ปีแบบใหม่ วีซ่าเศรษฐี แต่เงื่อนไขมหาเค็ม จริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับ วีซ่าที่เขาต้องการดึงดูดกลุ่มเศรษฐีมาอยู่ไทยระยะยาวเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่เขาได้เคยเกริ่นๆไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ อ๊อฟเคยพูดข่าวไปแต่อ๊อฟจำไม่ได้แล้วข่าวไหน แต่เคยพูดออกมาเองรัฐมนตรีเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยที่ว่าจากจะได้เสียเสียมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาใช้จ่ายกันเดือนละแสนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ แล้วเราหวังว่าแค่ได้คนกลุ่มนี้มาใช้จ่ายเดือนละแสนปีหนึ่งก็ล้านกว่าบาทเนี่ยนะ คืออยากจะได้คนกลุ่มนี้มาเป็นล้านคนน่ะ คือเรื่องตัวเลขอาจจะไม่แน่ใจแต่เคยพูดข่าวไป ซึ่งน่าจะเป็นเดือนแล้วอยู่เหมือนกัน ก็คือตอนนั้นเรายังว่าว่าโอ้โหเล่นง่ายมากเลย ว่าคิดว่าให้เศรษฐีมาอยู่ตั้งเป็นล้านคน แล้วใช้จ่ายเดือนละแสน แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นอีกข่าวนึง คือที่ทางบริษัทเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็โวยวาย เขาก็โวยวายว่าจริงๆแล้วคือเราต้องการให้คนต่างชาติเนี่ยเขามาซื้อที่อยู่ ซื้อบ้านซื้อคอนโดใช่ไหม ซึ่งก็คงไม่ได้ซื้อแบบราคาถูกๆหรอกใช่ไหม ก็ซื้อราคาที่ระดับแบบสิบล้านขึ้นไปอย่างเงี้ย อันนี้นี่คืออ๊อฟไม่ได้ฟันธงว่าถูกต้องนะ เพราะว่ามันคือที่อ๊อฟพูดไปแต่นานแล้วก็เลยจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ แต่เหมือนว่าเราอยากแค่ให้เขาซื้อแบบอย่างน้อยสิบล้านขึ้นไป แล้วก็บริษัทอสังหาเขาก็โวยวายว่าทำไมไม่ให้วีซ่าถาวรเขาไปเลย ใช่ไหม ก็คือให้แบบตามหัวข้อที่เราบอกว่าเงื่อนไขมหาเค็มก็คือว่าจ่ายเงินเยอะแยะนะ หรือเอาเงินมาลงทุนเยอะแยะนะ คือโอเคเขาไม่ได้เสียเงินไปเป็นสิบล้าน เพราะว่ามันคือการเอามาลงทุน มาซื้ออสังหาก็ถือว่ามาลงทุนเพราะว่าสามารถขายออกได้ แต่ว่าเงินมันก็เยอะ แทนที่ว่าจะให้วีซ่าถาวร แล้วเขาก็จะได้ไปไปมามาหรือไม่ก็ถ้าอยู่ตลอดก็ยิ่งดี เขาก็มีการใช้จ่ายไปตลอด แต่ตอนนี้คือระยะยาวของเรานี่ก็คือสิบปีเนี่ย ถามว่าถ้ามาตอนอายุมากแล้วเนี่ย ครบสิบปีแล้วคือยังไง ก็คือให้ต่ออีกสิบหรือยังไง อ่ะต่อให้ต่ออายุได้ก็ตามเนี่ยนะ แล้วหมายถึงว่าทุกสิบปีต้องต่อแล้วเกิดงักแล้วขึ้นมาล่ะ งักแล้วก็คือต้องเออเอเย่นต่อให้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ ประเทศอื่นเขาอะถ้าคุณเป็นนักลงทุนแบบเนี้ยเขาก็ให้อยู่ถาวรไปเลยนะ เพราะถือว่ามีเงินไง หมายถึงว่าสามารถหอบเงินมาลงทุนได้อะเอาเงินมาลงทุนก็คือเหมือนกับเขาให้เอาให้เงินเราเรามาหมุนฟรีๆอะคือเขาไม่ได้เสียแต่ว่าเงินของเขาก็คือจะถูกขังอยู่กับเรา เราก็เอาเงินมาหมุนมาทำนู่นทำนี่ได้ไงใช่ไหมเราไม่ได้เสียอะไรเลย เขาต่างหากที่ต้องเสียโอกาสในการเอาเงินไปทำอย่างอื่น แทนที่จะให้ถาวรแต่ก็คือให้ยาวแค่สิบปี แล้วก็ไม่แน่ใจว่าต่อได้หรือเปล่า แต่ถึงจะต่อได้ก็คือต้องวุ่นวายกันไปทุกสิบปีถ้าเกิดแก่แล้วล่ะ แต่เอาพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้มีคู่สมรสเป็นชาวไทยนะครับ เพราะว่าอันนั้นเขาก็คงจะสุดท้ายก็จะทำ permanent resident ได้นะ ในตามความเข้าใจของเราแต่ว่ามันก็ยังยากอยู่แหละ มีเงื่อนไขต้องอยู่กี่ปีอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือคนที่แบบเหมือนว่าไม่ได้มีคู่สมรสเป็นชาวไทยใดๆเลยอะไรเงี้ยแค่จะมาลงทุนมาเที่ยวหรือมาอะไรพวกเนี้ยหรือมาทำงานพวกเนี้ยก็คือจะได้สิทธิอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็เรื่องของวีซ่าอยู่ระยะยาวสิบปีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีมีอยู่แล้ว อย่างเช่นถ้าเป็นวีซ่าของคนเกษียณก็คือ non-immigrant โอ X ซึ่งจะได้สิทธินี้แค่สิบกว่าประเทศ แล้วก็จะต้องมีเงินในบัญชีอยู่ในธนาคารไทยนะ ไม่ใช่ธนาคารประเทศตัวเอง ประมาณสามล้าน อ่า แล้วก็ต้องซื้อประกัน long stay ซึ่งราคาแพงเพราะว่าขึ้นอยู่กับอายุด้วย ถ้าเกิดว่าอายุเยอะมากก็ แปดหมื่น ถึงแสนหนึ่งก็เป็นไปได้ แล้วก็ได้สิทธิแค่สิบกว่าประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศชั้นนำ ฉะนั้นก็จะสามารถอยู่ได้สิบปี ต้องอายุเกินห้าสิบด้วย อ่า มันมีอยู่แล้ว แต่เงื่อนไขอาจจะแตกต่างจากพวกนี้ เพราะอันนั้นคือแค่สามล้าน เอ่อ หรืออีกแบบหนึ่งคือ Thailand Elite Card ซึ่งเป็นการจ่ายเงินกินเปล่า ระยะเวลามันก็จะขึ้นอยู่กับว่าจ่ายไปเท่าไหร่ใช่ไหม คือเหมือนว่าขั้นต่ำก็คือห้าล้าน เอ้ย ไม่ใช่ห้าแสน เอ่อ ห้าแสนได้กี่ปีจำไม่ได้แล้วอะ แต่คือจ่ายเงินค่า member ประเทศไทย อันนั้นคือจ่ายแบบจ่ายไปเปล่าๆเลยไง จ่ายไปเปล่าๆ ซึ่ง ซึ่งจริงๆบริษัทอสังหาเขาก็เรียกร้องเรื่องนี้กันนะ บอกว่าเออซื้อคอนโดแล้วแถม Elite Card ให้ด้วยได้ไหม <laughs> เพราะว่าคิดดูมันตลกอะ ตลกอะ เอาเงินมาซื้อคอนโด แต่ว่าตัวเองต้องไปไปมาๆ เพราะว่าเอาเข้าจริงคือถ้าไม่ได้เป็นเกษียณ โอ เอ็กซ์ แบบที่บอกเนี่ยนะ ก็ต้องเข้าเข้าออกออกอยู่ดี คือไม่มีสิทธิ์อยู่คอนโดที่ตัวเองซื้อ ได้นานมากนะ ต้องสุดท้ายก็ต้องไป แล้วก็ต้องพยายามขอวีซ่าเพื่อกลับเข้ามาใหม่เงี้ย มันตลกมากอ่ะ ทำไมไม่ ถ้าเกิดซื้อคอนโดสิบล้าน ทำไมไม่แถม Elite Card สิบปีให้เขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า ปรากฏว่าก็คือสงสัยจะไม่ได้ทำ ครับ ก็ไล่มาเยอะก็คือเราเท้าความก่อนว่ามันเคยมี แล้วเขาเคยออกข่าวว่าเขาอยากจะทำแบบนี้เพื่ออะไร เพื่ออยากจะได้ตังค์ แต่ว่าเงื่อนไขเค็มไปหน่อย แล้วก็อสังหาเขาเคยเรียกร้องซื้อตั้งแพงทำไมไม่ให้วีซ่าถาวร หรืออย่างน้อยก็เป็น Elite Card สิบปีไปเลย ตรงนี้คือวีซ่าใหม่นะครับ วีซ่าเศรษฐีต่างชาติ สี่ กลุ่ม ก็ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐีก็คือเขาต้องการจะดึงดูดพวกกลุ่มที่ เอ่อ digital nomad แต่ nomad ของเขานี่คือโคตร nomad คือต้องแบบว่าเปิดบริษัทอะไรเป็นกี่ล้านกี่ล้านก็ไม่รู้อะหรือว่ากลุ่มคนมีความสามารถเข้ามาอยู่ไทยยาว สิบ ปี จริงๆ ถ้ามีความสามารถเนี่ยเราให้อยู่ถาวรไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องมาเค็มแค่ สิบ ปี หวังผลประโยชน์เศรษฐกิจของประเทศไทยกว่า หนึ่งล้านล้านบาท ก็คือมาตรการนี้มาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งเขาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วแหละ ที่ออฟเริ่มเสนอข่าวว่าเขาอยากได้เสี่ยๆเข้ามา คือเราอยากจะเน้นพวกคนที่อยู่ยาวซะมากกว่าคนที่แค่แบบมาแป๊บๆแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ย เอาเข้าจริงไม่ว่าเป็นประเทศไหนเขาก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ พวกที่อยู่นานใช้เยอะอะ เหมือนกับมีลูกค้าวันละคนแต่ว่าจ่ายหนักๆดีกว่าวิ่งหาลูกค้าสิบคนจ่ายคนละนิดคนละหน่อยใช่ไหม แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะทำได้แค่ไหน คือลูกค้าจ่ายเยอะแต่ว่าจำนวนมันจะน้อยไง มาเทียบกับลูกค้าจ่ายน้อยแต่จำนวนเป็นหลายสิบล้านคนเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลย รายได้มันน้อยกว่ามาก ก็คือกลุ่มที่เราต้องการดึงดูดคือ หนึ่ง ผู้พำนักระยะยาวกว่า หนึ่ง ล้านรายเข้าสู่ประเทศไทย หนึ่ง ล้านรายเลยนะ กลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูง คือมหาเศรษฐีเนี่ยเขามีสเปคเยอะนะ กลุ่มคนที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย กลุ่มเกษียณอายุจากต่างประเทศ ซึ่งจริงๆมีอยู่แล้ว แต่ได้แค่ สิบสี่ ประเทศ อย่างที่บอก non immigrant O X แต่เกิดว่านอกจาก สิบสี่ ประเทศนั้นก็คือได้แค่หนึ่งปี เอ่อ กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ แล้วประเทศไทยได้อะไรจากเรื่องนี้ คือมันเป็นความฝันแบบน้ำลายหกของเขา ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากในความคิดของเรา เอ่อ เราจะได้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทจากการใช้จ่ายภายในประเทศ หมายถึงว่าคนพวกนี้เขามาอยู่เสร็จแล้วเขาก็มาใช้จ่าย คาดว่าผู้พำนักระยะยาวจะใช้จ่ายในประเทศ หนึ่ง ล้านบาทต่อปีต่อคนโดยเฉลี่ย ก็เดือนละ แปดหมื่น บาทนะครับ ก็ หนึ่ง ล้านล้านบาทก็มาจากว่าอยากได้พวกเนี้ยมหาเศรษฐี หนึ่ง ล้านคน แล้วใช้จ่ายปีละล้าน ก็เลยเป็น หนึ่ง ล้านล้านบาทต่อปี โอ้โห ง่ายจังเลย ของเดิมมีรายได้ท่องเที่ยวคนไทยบวกคนต่างประเทศ สาม ล้านล้าน ดึงดูดกลุ่มนี้เข้ามากลายเป็น สี่ ล้านล้านเลยนะ อันนั้นคือหลังจากที่เข้ามาอยู่แล้วเรียบร้อย แต่ว่าก่อนเข้ามานี่แหละ คือจะต้องลงทุนก่อน ก็คือ แปดแสนล้านบาทจากการลงทุนในประเทศ ประมาณจากการลงทุนของกลุ่มประชากรโลกประมาณ หนึ่งหมื่น คน และกลุ่มผู้เกษียณอายุ แปดหมื่น คน เออ อันนี้คืออะไรไม่รู้ ห้าแสนล้านบาทจากรายได้ทางภาษีที่เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่มาจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทักษะพิเศษ สี่แสน คน จริงๆ กลุ่มเนี้ยผู้อะไรทักษะเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยนะ ก็คือพวกอัจฉริยะนั่นเอง ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยเขาพยายามจะดึงตัวกันมา พวกอัจฉริยะก็คืออย่างเช่นพวกที่คิดค้นมือถือหรือว่าคอมรุ่นใหม่หรือว่าคิดค้นระบบต่างๆคริปโตหรืออะไรพวกเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆที่เขาเก่งกันมากๆนั่นน่ะ จริงๆนะเราถ้าอยากได้พวกนี้เข้ามาเนี่ยจริงๆปกติเขาแทบจะถวายพานให้เลยนะไม่อยู่ฟรีเลยด้วยซ้ำหมายหมายถึงว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆค่าใช้จ่ายส่วนตัวคุณจ่ายนั่นแหละแต่หมายถึงว่าไม่ได้ต้องมายุ่งยากอะไรกับเขามากอ่ะเพราะเขามีทางเลือกเยอะไงนะประเทศนี้ยุ่งนักเขาก็ไปที่อื่นก็ได้ อ่าจริงๆนะถ้าเป็นออฟเนี่ยออฟเป็นกลุ่มอัจฉริยะเนี่ยนะออฟก็ประเทศไหนให้เราไปอยู่ได้ง่ายๆบ้างโอ้ประเทศไทยเยอะจังเลยไปดูประเทศอื่นแทนดีกว่า แล้วก็เป็นเงื่อนไขนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรบ้างเอาแบบสรุปสรุปแล้วกันก็คือกลุ่มแรกกลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูง ไม่จำกัดอายุมีรายได้สูงเดินทางบ่อยใช้ชีวิตหลายประเทศมีทรัพย์สินอยู่ทั่วโลกคือกลุ่มเนี้ยสำหรับวีซ่าไทยถ้าเกิดว่าเขายังไม่แก่เนี่ยนะเขาก็จะอยู่ได้อย่างมากก็คือเก้าสิบวันนั่นแหละตามวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ ก็คือสรุปว่ากลุ่มมหาเศรษฐีนั่นแหละจบกลุ่มที่เขาอยากได้มากที่สุด แล้วก็ถ้ายังไม่แก่แต่มีรายได้สูงเนี่ยยิ่งน้ำลายหกเลยเพราะว่าแก่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ทำงานแล้วก็คงมีรายได้คงที่อยู่แล้ว ลงทุนขั้นต่ำ ห้าแสน ดอลลาร์ ในพันธบัตรรัฐบาลไทย ห้าแสน ดอลลาร์ก็คือประมาณสิบห้าล้านบาทเป็นอย่างน้อย ลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือในอสังหาริมทรัพย์นี่ไงที่เราพูดถึงว่าถ้าสิบห้าล้านก็เปรียบเสมือนกับคอนโดสิบห้าล้านเหมือนกันใช่ไหมที่เขาโวยวายกันบริษัทอสังหาเนี่ยว่าทำไมไม่ให้ถาวรเขาไปเลยคือของเราถ้าไม่ได้เข้าใจผิดน่าจะไม่มีนะวีซ่าถาวร นะยกเว้นอย่างที่บอกนะว่าถ้าแต่งงานกับคนไทยแล้วก็ทำตามเงื่อนไขซึ่งก็ยังยากอยู่ก็อาจจะได้ permanent resident คือการเป็น permanent resident ในประเทศไทยเนี่ยแสนยากแสนลำบาก แต่ถ้ากรณีพวกนี้เขาไม่มีทางได้เลยทำไมเราจึงไม่ให้เขาทั้งที่เขามาซื้อคอนโดแพงๆหรือลงทุนแพงๆและมีรายได้บุคคลขั้นต่ำปีละ แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในช่วงสองปีที่ผ่านมา ปีละ แปดหมื่น ดอลลาร์ก็คือ สองล้านสี่แสน บาทเฉลี่ยเดือนรายได้เดือนละ สองแสน และมีทรัพย์สินขั้นต่ำหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็คือประมาณสามสิบกว่าล้านบาทเอาเป็นว่าไอ้ข้างบนนี้ลงทุน ห้าแสน บวกทรัพย์สินหนึ่งล้านก็คือล้านห้าก็คือมีทรัพย์สินเกือบห้าสิบล้าน แล้วก็รายได้ขั้นต่ำปีละสองล้านสี่ถึงจะขอวีซ่านี้ได้ มีประกันสุขภาพคุ้มครองค่ารักษา หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปตลอดระยะเวลาที่ถือวีซ่า ก็ค่าประกันก็คูณกันไปครับสิบปี คือประกันไม่ได้ราคา หนึ่งแสน ดอลลาร์นะอันนั้นสามล้านกว่าบาทเลยแต่ว่ามันด้วยวงเงินประกันที่เยอะมันก็คงจะเป็นประกันที่ราคาสูง สิทธิประโยชน์อายุวีซ่าแค่อ้ออายุวีซ่าสิบปี ได้รับอนุญาตให้ทำงานโดยไม่ต้องมีใบอนุญาตทำงานซึ่งตรงนี้ก็จะดีขึ้นกว่า non-immigrant O X ที่บอกเพราะว่าอันนั้นคือเกษียณอยู่ได้สิบปีก็จริงแต่ต้องมีเงินในบัญชีสามล้านในธนาคารไทยนะอันนั้นเขาจะไม่ให้ทำงานอันนี้จะได้ทำงานแต่วงเล็บเอ่อมีเงินเยอะจะทำงานไปทำไมหมายถึงทำงานในไทยเนี่ย อ๋อแต่ก็เป็นไปได้เขาอาจจะมาทำธุรกิจอะไรไงคือสำหรับคนมีเงินเยอะคงไม่มีปัญหาแต่แค่เงื่อนไขมันดูจะเค็มไปนิดนึง อย่างงานที่ทำก็อาจจะเป็นวิทยากรระดับโลกหรือว่าที่ปรึกษาสูงสุดสัปดาห์ละยี่สิบชั่วโมง ยกเว้นภาษีสำหรับรายได้จากต่างประเทศ คิดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาอัตราคงที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อ สิทธิในการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ระยะยาวรวมทั้งที่ดินครับปกติชาวต่างชาติจะซื้อได้แต่คอนโดอันนี้สามารถซื้อที่ดินได้ด้วย คือเงื่อนไขดีไม่ได้ไม่ดีนะเงื่อนไขดีติดอยู่ที่ระยะเวลาวีซ่าเนี่ยทำไมต้องจำกัดสิบปี กลุ่มสองกลุ่มผู้เกษียณอายุห้าสิบปีขึ้นไปมีรายได้สำหรับเกษียณอายุที่มั่นคงเป็นประจำจากต่างประเทศซึ่งของเดิมมีอยู่แล้วอย่างที่บอกแต่ว่าได้แค่สิบสี่ประเทศ อันนี้จะได้ทุกประเทศหรือเปล่า ลงทุนขั้นต่ำ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณเจ็ดล้านเกือบแปดล้านบาท มีรายได้ขั้นต่ำปีละ สี่หมื่น ดอลลาร์ก็ล้านสองแสนหรือ มีรายได้ขั้นต่ำปีละ แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ อ๋ออ๋ออ๋อหมายถึงว่าลงทุนอันนี้เสร็จแล้วก็มีรายได้ สี่หมื่น หรือถ้าไม่ลงทุนก็คือรายได้ขั้นต่ำ แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณสองล้านสี่แสนเป็นอย่างน้อย แล้วก็ประกัน ส่วนสิทธิก็ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ คือ copy paste เลยกับเมื่อกี้ อายุวีซ่า สิบ ปี ทำงานได้ วงเล็บเกษียณแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำงานก็ได้นะ ภาษีเงินได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คงที่ แล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินได้ แล้วก็กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย เอ่อ กลุ่มทำงานนี้ลำเอียงไม่ต้องลงทุน แต่ต้องมีรายได้ขั้นต่ำ สองล้านสี่แสน ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา หรืออื่นๆ มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างน้อย ห้า ปี แล้วก็มีประกัน แล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มว่าถ้าเป็น digital nomad ก็คือเพิ่มเติมคือมีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วกูจะเป็น digital nomad ได้ยังไงวะ <laughs> digital nomad ก็คือไปทำงานที่ไหนก็ได้ทั่วโลก โดยที่มีแค่โน้ตบุ๊กแค่เครื่องเดียวก็สามารถทำงานที่ไหนก็ได้ แต่นี้ digital nomad ของเขาต้องมีบริษัท ครับ ก็คืออันสุดท้ายเราข้ามไปก็คือสองกลุ่มหลังอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มที่ติดตามเราก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับ ก็ที่เอามานำเสนอก็คือเป็นเพราะว่าจะชี้ให้เห็นว่าการได้วีซ่าระยะยาวของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากถ้าไม่ได้แต่งงานกับคนไทย สำหรับคนทั่วไปที่อยากจะอยู่ไทยยาวจริงๆ อย่างดีที่สุดก็คือรอให้แก่ก่อนอายุห้าสิบขึ้นไป ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำได้อยู่แค่นั้น แล้วก็ สิบสี่ ประเทศถึงจะมีโอกาสขอได้ สิบ ปี Non-Immigrant O X นอกนั้นก็คือได้แค่ทีละปีแล้วก็ต้องระเหตุกลับประเทศตัวเอง ก็แค่สงสัยเป็นคำถามในตอนท้ายว่าเราอยากให้เขามาอยู่ยาว ทำไมเราจึงไม่มีวีซ่าถาวรให้เขา เพราะว่าเขาไม่ได้มาอยู่ฟรีแน่นอน เขาก็ต้องขนเงินมาใช้จ่ายใช่ไหม หรือว่าเรากลัวว่าจะมีคนบางกลุ่มที่หาว่าไปเอื้อกับต่างชาติ เราก็เลยบอกว่ามาจำกัดระยะเวลาวีซ่าแล้วกัน จะได้ไม่ถือว่าเอื้อกับต่างชาติอย่างเงี้ยหรือ เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ